ยาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีนี้เป็นปีที่ สี่ แล้วครับ โดยมีการจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นมา
ชมรมของเรามีแผนพัฒนาและการดำเนินงานประจำปี มีการกำหนดวัตถุประสงค์เวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจนค่ะ ซึ่งเป็นแผนที่นำทางพวกเราไปสู่ความสำเร็จที่มุ่งไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เราได้ดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการจำนวน สิบหก กิจกรรม
สิบหก กิจกรรม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบแปด กิจกรรม
สิบแปด สิบแปด กิจกรรม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะก้าวเข้าสู่เป้าหมายระดับเพชรในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
โอ้โห เพชรเพชรเพชรไปเลย
ใช่ค่ะ การดำเนินงานโครงการมีความก้าวหน้าโดยลำดับผู้บริหารระดับให้ความสำคัญต่อพนักงานซึ่งเป็นสมาชิกของชมรม ปัจจุบันคุณจิตตะวันหวังสุภกิจโกศลในฐานะผู้บริหารสุดของเรามีนโยบายให้เราเป็นสถานประกอบการปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนภายใต้คำขวัญที่ว่า
สถานประกอบการก้าวไกลเอี่ยมนาร่วมใจป้องกันภัยยาเสพติด
พนักงานเอี่ยมนาแองมันจึงมุ่งมั่นที่จะร่วมพลังเพื่อเอาชนะยาเสพติดให้จงได้
ให้จงได้
ปัจจุบันมีสมาชิกและเราของพนักงานค่ะ
ชมรมมีการดำเนินการภายใต้องค์ประกอบสามกสามยุทธศาสตร์ค่ะ
สามกสามยุทธศาสตร์ก่อที่หนึ่งกกรรมการ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ แรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นกรรมการที่ปรึกษาภายนอกและเป็นประธานกิตติมศักดิ์กรรมการที่สองคุณจิตวังหวังสุภกิจโกศลและคณะกรรมการอื่นๆ คอยสนับสนุนและให้ใจพวกเราอย่างไม่เคยห่างหาย ไม่เคยห่างหาย ขอบคุณท่านหลายๆเด้อค่ะ
และคณะกรรมการที่สามของพวกเราเองค่ะ คณะกรรมการของชมรมนั้นมาจากการเลือกตั้งของสมาชิกชมรมมีวาระสองปีซึ่งปัจจุบัน
พวกเรา
พวกเรา
เป็นคณะกรรมการที่สองแล้วค่ะ
โดยกรรมการชมรมของเราแบ่งเป็นห้าฝ่ายด้วยกัน
ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่รณรงค์และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการทวีมิยุเกี่ยวกับยาเสพติด
ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์มีหน้าที่สอดส่องดูแลกลุ่มเสี่ยงให้ห่างไกลยาเสพติดติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ยาเสพติดอย่างใกล้ชิด
ฝ่ายแผนงานโครงการมีหน้าที่จัดทำแผนโครงการประจำปี เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมในชมรมดำเนินการภายใต้องค์ประกอบสามกสามยุทธศาสตร์
ฝ่ายประชาสัมพันธ์มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ชมรม TO BE NUMBER ONE ในรูปแบบต่างๆ ฝ่ายบริหารจัดการและจัดหาทุน มีหน้าที่จัดทำทะเบียนสมาชิกและพิจารณาใช้งบในกิจกรรมของชมรม
คณะกรรมการมีการประชุมละหนึ่งครั้งโดยเมื่อเข้าประชุมต้องมีไม่น้อยกว่าสองในสามของกรรมการทั้งหมด
สองในสามของคณะกรรมการทั้งหมดก่อที่สองกกองทุน
ชมรมของเรามีกองทุนชื่อบัญชีที่ว่า
ชมรม TO BE NUMBER ONE เอี่ยมนาแป้งมัน
มีทุนหมุนเวียนโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้โดยคณะกรรมการเบิกจ่ายเงินกองทุนสองในสามของทุนมีซึ่งได้มาจากการลงทุนลงทุนสมาชิกการขายแป้งรวมขายแป้งมัน เงินรางวัลสนับสนุนผู้บริหารบริษัทปีละสามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันบาท
ปัจจุบันเรามีทุนหมุนเวียนของเหลือจำนวน สี่พัน บาท
สี่พัน บาท เด้อจากก่อที่สามกอกิจกรรม
มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบจะแบ่งออกเป็นกิจกรรมภายนอกบริษัทกิจกรรมภายในบริษัท
กิจกรรมภายในบริษัทเน้นสมาชิกที่เป็นพนักงานได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทางชมรมจัดขึ้
กิจกรรมภายนอกที่เน้นไปยังชุมชนสถานศึกษาสถานประกอบกิจการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกดำเนินการภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทางชมรมได้ดำเนินกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้การป้องกันยาเสพติดแก่สมาชิกอย่างต่อเนื่องรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดผ่านสื่อออนไลน์จัดทำแผนพับความรู้เรื่องโทษยาเสพติดแจกแก่สมาชิกชมรมรวมถึงลูกค้าที่เข้ามาติดต่อเราค่ะ
จัดรายการวิทยุเพื่อใจไว้ใส่ TO BE NUMBER ONE ขึ้น หนึ่งศูนย์สามจุดสองห้า ณ สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญ